สวยใจดี นางเอกซุปตาร์เข้าถึงง่าย เดินตลาดอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นพี่น้องชาวเขา ขวัญใจคนทั้งประเทศ สวัสดีค่ะซิส เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์ตลอดกาลจริงๆ สำหรับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหน หรือทำอะไร ก็บอกเลยว่ามีแฟนคลับมากมาย คอยสนับสนุน และเป็นที่รักของแฟนๆทั้งประเทศเลย ล่าสุด อ้ำได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวภาคเหนือกับแก๊งเพื่อนๆ และมักจะโพสต์ภาพสวยๆ ให้ได้รับชมผ่านอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุด เฟซบุ๊กแฟนเพจ อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ อ้ำพัชราภาแฟนคลับ ได้โพสต์ภาพของอ้ำเดินตลาด อุดหนุนสินค้าท้องถิ่นของพี่น้องชาวเขา โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า อ้ำพัชราภาไปเดินตลาดอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นของพี่น้องชาวเขาอย่างเป็นกันเอง ที่หมู่บ้านจ่าโบ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นสถานที่ที่อ้ำไปถ่ายละครเรื่อง ลมพัดผ่านดาว เป็นภาพที่น่ารักใกล้ชิดแฟนๆสุดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสวยและใจดีจริงๆค่ะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซ่บซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ